ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba2224 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba2224
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน JNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 กุมภาพันธ์ 2026 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับลงสนามกันทั้งหมดถึง 14 คู่ และอีก 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเจอกับ Atlanta ฮอค คู่ 2 คลิฟแลนด์คาวาเลียเปิดบ้านเจอกับ Washington วิซาร์ดครับและคู่ที่ 3 ออร์แลนโดเมจิก เปิดบ้านเจอกับพญากวาง Milwaukee บัคโดยทั้ง 3 คู่ลงเล่นในเวลาเดียวกันครับ 7 โมงตรงตามเวลาในประเทศไทย คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับวันนี้เปิดบ้านสเปกตรัมเซ็นเตอร์เจอเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta ฮอคส์ โดยเจ้าบ้านชาร์ลอตวันนี้นำโดยซุปตาหน้าหล่อลามิโลบอล เสริมด้วยคอนคาเนโปซอนเจมส์ครับแบรนดอนมิลเลอร์และแรนคาวเบนเนอร์ ผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีโคบี้ไว้ที่เพิ่งถูกเทรดมาจากชิคาโกบูล ส่วน Atlanta ฮอคครับวันนี้ก็ไม่มีแค่โจนาธานกูมินกาเท่านั้นที่ถูกเทรดมาจากสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ ผู้เล่นตัวจริงนำโดยแม่ทัพอย่างจาเลนจอห์นสัน นิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ ออนเยกาโอคองวู ซาคารีริซาเชอร์ครับแล้วก็ไดสันแดเนียล โดย Atlanta ฮอคอยู่ในอันดับ 9 สายตะวันออกชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตรั้งอันดับ 10 ในสายตะวันออกทั้ง 2 ทีมมีสถิติในฤดูกาลปกติที่ใกล้เคียงกันมากครับ แต่เกมนี้เองครับชาร์ลอตเอง ก็ได้เล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรครับแม้เกมล่าสุดจะพ่ายกับดีทรอยต์ก็ตามครับแต่ทรงบาสก็ถือว่ายังพอดูได้ วันนี้เชื่อมั่นว่าชาร์ลอตชนะฮอกได้อย่างน้อย 5 คะแนน คู่ 2 คลิฟแลนด์คาวาเลียเปิดบ้านเจอกับทางด้าน Washington วิซาร์ด เจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวาเลียครับนำโดยเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนกับสไปเดอร์แมนเดนแวนมิเชล เสริมด้วยแซมเมอริลครับเจรอนไทสันเจเรตอัลเลนครับ ผู้เล่นบาดเจ็บแม็กซ์สตรูทอีวานโมบรีแล้วก็ดินเวดส่วน Washington วิซาร์ดทีมเยือนครับรองบ๊วยสายตะวันออก วันนี้นำโดยเทรจอห์นสันเบลเลคูลิบาลีจัสตินแชมแพกนีครับคีชอนจอชอเล็กซายังคงยืนเซนเตอร์เป็นตัวหลักให้กับทีมพ่อมด Washington วิซาร์ดยังคงไม่มีเดียนเจโลรัสเซลกับเทรยังครับที่เพิ่งจะถูกเทรดมาครับ คู่นี้วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับถ้าคลิฟแลนด์คาวเลียเองไม่ไปผ่อนในครึ่งหลังครับ คิดว่าน่าจะชนะ Washington วิซาร์ดได้อย่างขาดลอยแบบไม่ได้ยากเย็นอะไรครับวันนี้ทุกสำนักก็คิดเช่นนั้นครับมองว่าคลิฟแลนด์เป็นต่อวิซาร์ดอยู่ประมาณ 17 แต้มค่อนข้างโหดมากสำหรับราคาเปิดแต่ก็น่าจะข้ามฟากได้ อีกหนึ่งคู่ออร์แลนโดเมจิกเปิดบ้านเจอกับพญากวาง Milwaukee บัค โดยออร์แลนโดเมจิกครับวันนี้นำโดยเปาโลแบนเคโร จาเลนซัก แอนโทนีแบล็ก เดสมอนด์เบนและเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ผู้เล่นบาดเจ็บต้องรอเช็คแฟรงค์วากเนอร์ว่าจะลงสนามได้หรือไม่ ส่วนพญากวาง Milwaukee บัคครับนำโดยไมล์เทอร์เนอร์ไคคุสมา เควินพอตเตอร์จูเนียร์ครับเอเจกรีนส่วนตัวถือบอลยังคงใช้ไรอันโรลลิงอันดับปัจจุบันออร์แลนโดเมจิกรั้งอันดับ 7 สายตะวันออกชนะ 28 แพ้ 24 ส่วนพญากวางร่วงลงมาเป็นอันดับ 12 ในสายตะวันออกครับชนะ 21 แพ้ 30 เจอกันเกมล่าสุดครับก็ต้องบอกว่าออร์แลนโดเมจิกครับมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่ามากเอาชนะไปได้ 118-99 และในคู่นี้ครับคิดว่าหนังม้วนเดิมน่าจะฉายซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับเนื่องจากพญากวาง Milwaukee บัคเองครับช่วงหลังก็ต้องถือว่า drop ลงไปมากจริงๆตั้งแต่ไม่มียานิสครับวันนี้ออร์แลนโดเมจิกเป็นต่อ 10 แต้มมีความเป็นไปได้ที่จะเจ้าบ้านเอาชนะอย่างน้อยเป็นตัวเลข 2 หลักทัศนะจารย์เจ 3 คู่หน้าช่องน้ำเงินครับ 12 กุมภาพันธ์ 2026 ผมชอบบาสต่อทั้ง 3 คู่โดยคู่แรกครับชอบทางด้านชาร์ลอตฮอร์เน็ตที่-5 คู่ 2 Cleveland -17 และอีก 1 คู่ออร์แลนโดเมจิกชอบที่-10 ครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์
สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222c ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba2224
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ